นะ พ้อกัน ช่วงบ่ายๆมาเก็บดูก ของพ่อใหญ่อ้าวก็เลยมา เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ซ้ำเพิ่น หด อันนั้นขี้เถ้าแล้วก่อน บรรยากาศทางบางโคกเพิ่น อยู่เมมโพนสว่าง ตอนนี้สารวัตรเพิ่นกำลัง สารวัตรเพิ่นกำลังเก็บกำลังสิถอดสกอนออกจาก กองพรพี่น้อง ใส่กองพรตัวนี้ ตัวนี้ใส่ไอ้ มีมของพ่อใหญ่ดอกแล้วตัวนี้ก็สิเก็บของพ่อใหญ่ดอกต่อพี่น้องกันโยม บรรยากาศ ป่า ผีปราสาท บ้านโพนสว่าง อยู่ผีปราสาทบ้านโพนสว่างพี่น้องญาติโยมมื้อแลง ตั้งมงคุณ มีหนัง สินั่งเบิ่งหนังซะก่อนจังสิ ไอ้ขึ้นมาวัด อ่ะเดี๋ยวต้องพ้อกันมื้อแลงพี่น้องญาติโยมเดี๋ยวพระอาจารย์ อีอันนี้ก่อนจังไอ้นั่น เดี๋ยวไปถ่าย บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งตอน การเพิ่นถอดลักษกร สิเป็นแนวใด อ่ะให้เบิ่งทางหลังกล้อง มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง ไผ่
ไปเหนียวยังเลยนะ
โอ้เหือ ยังยังอยู่เนาะ
ยัง
โอ้ เอาน้ำมาหดให้มันเบิด
คุณยังปวดหางอยู่
โอ้แสดงว่าเขาบ่ได้เอาน้ำมาโปกไว้เลยบ่
เขาบ่ได้ปกยัง
บ่มีไผมาจอบเลย
บ่นั่นแหล้วเขาว่าเบิ่งมือเลยมันว่ามันไม่ได้การมื้อแรกเลยย่าเลยเด้เราเดี๋ยวนี้
ก็ยาเลย โอ้ ถุงไผซั่น บ่มีอันน่ะบ่
มันมีเพียงพุ่น ท่านเจ้าคุณเอาไปแล้วเด้มีดพุ่นพุ่นเด้พุ่น
ไปเอาไป โอ้ <laughs> นั่นนั่นนั่นยังดีอยู่เด้เอาเมื่อนำเด้อซ้ำ เห็นบ่ซ้ำใหม่ๆของตะกอนเอาของพ่อใหญ่อันนี้แหละ
ของไผ
ติ้วเข่าก็ยังใหม่ๆเสียเด้ อยู่ในยามนะบ่มีหยังบ่ผ้าเพ้อบ่มีบ่ ดีกว่ามาปะไว้เด้ของใหม่ๆเด้หั่น ยังใหม่หั่น เก็บไปใช้ ไปเอาน้ำ ไปเอาน้ำเนี่ย เด้กระดูกเพิ่นสิ ถอนลักษกรออกซะก่อนพี่น้อง สองอันไผยังควันอยู่เนาะบ่มีไผมาเบิ่งเนาะ ก็บ่เอาน้ำเอาหยังมาโปกไว้จักมิดเลย ยังไข่ยังอันหมาบ่มาคาบแลน <laughs> มันฮ้อนอยู่ซื่อคันมันบ่ฮ้อนหมาเอามาคาบแลนเลยเด้หั่นน่ะ มันฮ้อน
งัว
<coughs> ฮะ
งัวนี่ปู้ได้การ
อันนี้เหรอ
ไม่
โอ้
กรอบกรอบเลยเนี่ย
ยำแล้วเนาะ
โอ้เลียบวัดในแผ่นดินนี่
มันเข้มเลยเนาะ
เข้มนี่คนมันมีแต่พริกกับเกลือ
อ่า พูดมาปลูก
ในไหนบ้านในบ้านคือลืมนี่นี่
ลืมหยัง
เดี๋ยวเหลียวท่าก่อน
ลืมอีหยัง นี่กระดูกเรา ไผอยู่กองฟ้อนก็ยังอยู่ ไว้กองฟ้อนว่าซั่น มัก บรรยากาศน่าคุณอ้อย สุดยอดเลย บรรยากาศ กระดูกเพิ่นก็ ยังอยู่เลยพี่น้องกระดูกเพิ่น กระดูก เพิ่นบ่มาเบิ่งไผเพิ่นยังคนตรวจอยู่เนาะ มันไข่มันบ่อันนั้น
ไม่รัก
คันแม่นอันหมาเขามากวนเอาไปเบิดบ่หายังมาทับไว้เนี่ยจังนี้
เอาได้มา
ฮะ บ่คาบบ่ คาบแต่ พอออกเลื่อนว่าอัน งัวมักแค่เรา เออ มันเข้มเนาะ เข้มคือว่านั่นแหละ
พี่ไม่ว่าผมอยู่ทางหลังทางล่าง
ทั้งข้างเขาอยู่ทั้งข้าง เดี๋ยวจังอันนั้น
โอ้โห
<coughs> หดเบิด ลืม โอ้พี่พ่องามมันออกยางหรือยังนี่พ่องาม ยางหรือกระดูก
มอไซค์คันหนึ่งเด้อ
มอเตอร์ไซค์นั้นต้องเอามา
มอไซค์คันหนึ่ง มอไซค์เด้อ มอไซค์มาคันหนึ่งเด้อ
โอ้ขาวเนาะ อุ้ย โอ้คมนี่
พี่แล้วพี่แลมโบว่าผ่านว่าซั่นนะ
อันนี้รักคุณ
บ่ได้มาจอบเบิ่งว่าซะ
มาอยู่รอบยามมื้อคืนประมาณสามทุ่มมามาน่ะกับอันแลมโบเพิ่น
มันยังไข่อยู่ มันยังไข่อยู่มีหยังมากวน
โอ้ก็ได้กัน
<laughs> ยังไข่อยู่มีหยังมากวน คันแม่นงัวมาน่ะเสีย
เด็ดได้งัว
<laughs>
ไอ้การเรื่อง
เออ ฮะ สังกะสีนี่
แต่ว่าถ้าคนโลกก็ได้ คนโลกก็ได้เอามา เตรียมเฮาเบิดเนี่ยเถอะ
เตรียมมาลืมเตรียมแล้วมันก็ลืม แล้วก็เตรียมมันก็ลืมเด้เตรียมกันเลย เตรียมกันเลย
พอพอน้ำน่ะ พอแล้วพอแล้วพอตัวนี้จะเอาไว้หดตะเก็บแล้วยังที่หดนี่นั่นทางเลย ขอขาเมื่อลูก
จัดนั่น นี่ก่อน จัดดอนพระสินัง
เออหดแล้วอันนี้นี่ดอนนี่แล้วนี่
นั่นนั่นเป็นกระติกน้ำแข็งกันน้ำน้ำน้ำเฮาสั่นเออ
ไม่ใช่อันนั้นกระตั้งไว้กระโตกมา เอาผ้านั่นมา เนี่ยยืนเนี่ยกินเนี่ย เครื่องดื่มนั่น
ว่าเขาเอาขี่มอไซค์มานำ
โอโลกับพาแยง
ว่าเขาขี่มอไซค์มานั่น มอไซค์มันสิได้เอา อันนี้เมื่ออีก โอ้ วะ ตะกร้า <laughs> มื้อแลงมีหนังเด้มื้อแลงนี่เบิ่งหนังซะก่อนแล้วจังสิขึ้น ฮะ อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจังพ้อกันอีกก๊อกนึง
หนังรถมา
สวดมนต์แล้วก็อาจารย์ก็ขึ้นมาก่อนเฮาก็เบิ่งหนังนี่แหล้วสิอยู่นำเถอะเบิ่งเด้อเฮาอยู่มื้อแลง
อากาศมันปรับเปลี่ยน
<laughs> อันนี้
อากาศปรับเปลี่ยนสมมุติฐาน
เบิ่งหนังนี่มื้อแลงเบิ่งหนัง
หนังเบิ่งโลดคักหนังเบิ่งโลด
ขายหน้าขายตาเจ้าของอะไรเนี่ย
ผู้ชาติหนังเบิ่งเวลามาเฮาก็นั่งรถมาเลย
อ่า
เขาบอกแต่แต่โล่งอยู่อ่ะเตี้ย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 อยู่เขาลบ
เอาเอามาจะใช้ควร
พระอ้วมกับพระผู้โบบันหน้าสู
เอาหลักสกรขึ้น
หาเบิ่งยากเลย
โบราณเผาแบบโบราณแต่ก่อน เผากองพร สารวัตรเลื่อนเพิ่นกำลังเอาหลักสกรขึ้น โอ้เศร้าบัวหวานหวาน
กวาดเข้าไปเฮ็ดหุ่นเฮ็ดหอยได้บัด กวาดขี้ฝุ่นนี่เข้าไปแล้วเฮ็ดหุ่นบัด
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่อ้าวให้เจ้าเศร้าบัวหวานแล้วบาด
ครับ เอาเส้นนี้ออกก่อนเนาะ
เอาขี้ฝุ่นนี่ รถจักรยานเข้าไปเลย
เส้นนี้ออกก่อนเนาะ รวดหลายคำสั่งเนี่ย
ปั้นหุ่นบ่บาดปั้นหุ่นบ่บาด
ไปห้ามยาวยาวคือลาวเด้
คืออยู่
เพิ่นมาวันเมื่อคืนเพิ่นมากับทหาร
ฮะ
เป็นพวกหน่วยรบมานำกัน
พันเหรอ
ครับ
โอ้
พันก่อนแก่มากับยายพวก มาละห้ายผมเลย
แสดงว่าเห็นกันแล้ว
เห็นกันแล้วกับยาย
โอ้ให้เลย
ยายบ่กล้าสู้เลยยายลบเลยยาย
ให้ยังไง
ยายยังไงเลยมา
โอ้
มากับพวกทหารชุดรบกัน
เพิ่นว่าเลย
จักห้ายหยังผมก็บ่จักคือกันห้ายยังไงเลยเมื่อคืน
โอ้ คือสิศูนย์แห้งเนาะ โอ้เพิ่นไปพ้อกันแล้วก็เมียเพิ่นน่ะ
พ่อแล้วครับ
โอ้
ยายบ่กล้าเถียงยายนั่ง
โอ้
ผมเลยว่าจะให้หลายให้แม่ผมว่า
เออ
อย่ามายุ่งมาเถอะนะ
โอ้ แสดงว่าพ่อเมียแล้ว
อยู่นำกันแล้วเดี๋ยว
อยู่ร่วมกันแล้วล่ะ
มันหักแป๊ดนะ
ให้คือโอ้ผมว่าจะให้หลายป่าเอ้ยผมบอก
เออเออ
ให้หยังน้อผมว่า
เออ
เอาเอาออกไปเอาออกไปสักก้อนเออมันครับ
เด็กน้ำบ่แหนเมื่อคืนนี้
พ้อกันช่วงแรงๆพี่น้อง พ้อกันช่วงตอนเย็นๆงานแจกข้าว เฮ็ดงานบุญ พ่อใหญ่อ้าวดอกไม้ บรรยากาศ ก็มาสิงหา อื่นก็มีถวาย
โน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อันทุกมายังพันเต วิสุงวิสุงรัก ติสารเนนะสห ปัญจ ศีลานิยา
อ่ะเจริญพรญาติโยมมาพอกันช่วงเช้าตอนนี้กำลังสิถวาย งานทำบุญแจกเสร็จแล้ว
ถวายเรียบร้อย
หา
พระเขา
บอกเสร็จเรียบร้อยกำลังสิถวาย
เอาพาเข้าเรียงพาเข้ามาตามลำดับ
ตามลำดับตามลำดับมา
อาจารย์ เรียบร้อย ถวาย ญาติพี่น้องอ้าว ใส่เพิ่น ใส่เพิ่นกำลัง หา อ้าว
กำลังเอาพระเขาเข้ามา
เสร็จจากงานตัวนี้
วัดกองบุญ
งานของ
พ่อใหญ่อ้าว
พ่อใหญ่ดอก
ถวายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูบาอาจารย์ฉันเขา
มามา
เป็นทหารผ่านศึก ที่อาจารย์
เบาๆ ใจเย็นๆบ่ทันได้เป็นของเขาได้ ใจเย็นๆ
ว่า
เออเอามาประเคน
เพิ่นตกไปพระอาจารย์ไทย
เลย
พระอาจารย์เอามาไทยอีก ที่สองตอน แจกของหาเพิ่นหรือทำบุญหาพ่อใหญ่ดอกไม้ บ้านโพนสว่าง ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารพี่น้อง เป็นครูเป็นหมู่พ่อใหญ่อ้าวเพิ่นกำลังลูกเต้าเพิ่นก็ทำบุญแจกหาแล้วหาเขามาแจกเขา เฮ็ดตั้งกองบุญ ถวายถวายคนเบิดคนสว่างครับพี่น้อง ทางบ้านนี้ การเจ็บการตายหรือการทำบุญนี่
ไปเป็นลำดับลำดับเออไปเป็นลำดับ
มากินมาข้ามกัน
นิมนต์กันนะ ไป
เรื่องลำ เขา
ในสายอันนั้นก็ดี
ทหารครูบาอาจารย์
แล้วพอมีก็ดี
โมงครับ ญาติโยมเพิ่นกำลังเรียงลงพระเขามา
มีมาเขาเรียน
ครูบาอาจารย์สิได้
เออนั่นละมา
ถวาย
เช้ามานี่
เรียนดอกไม้แน่
สามแก้วแล้วครับ
ได้หรือเปล่า
นี่แก้วสาม
ดอกไม้ได้หรือเปล่า
นี่แก้วสาม
เออ
แก้วสาม
ผู้หนึ่งดอกไม้ผู้หนึ่งห้างกระทะ
ภาพบรรยากาศ
อ่ะมาพ้อครับบรรยากาศ ยามตอนเช้าพี่น้องว่าเอาอัฐิ พ่อใหญ่อ้าวดอกไม้ เข้ากำแพง
นี่แม่นบ่
อ่า เอาเข้าไปบ่แม่นก็ได้ไปเอาแล้วเขานำ อ่า
หัวขมัน
อ่ะบรรยากาศ เอา อัฐิของพ่อใหญ่อ้าวดอกไม้เอาเข้ากำแพง หรือทั้ง อื่นเขาสิเอาเข้าเจดีย์ทางนี้เอาเข้ากำแพงวัดบ้านใหญ่อยู่นี่ บ้านหลังสุดท้ายอยู่ตรงนี้ อ่า บ้านสุดท้ายหลังสุดท้ายอยู่นี่ตลอด <laughs> อยู่นี่ตลอดเลยบ้านหลังนี่ ตลอดกาลเลยบ้าน
คือนั่งของ
เนาะพ่อใหญ่เตียง ทุกคนแม่นบ่ อยู่นี่เบิด
บ่บ่มา
ฮะ
บ่มามันมึน
<laughs> มันมึนเลย หลังสุดท้ายอยู่นี่ตลอด
อ่าเอาเข้าไปเลยเด้อ เออ ทุกจริงทุกช่าง เข้าไปเลย
ในคอนโดใหม่ เขากำแพงพี่น้อง อยู่ทางแต่ก่อนเราก็ใส่ธาตุอยู่แบบนี้ล่ะบ้านนี้มัน เปลี่ยนแผน ใหม่แต่ก่อนเป็นเอาธาตุเอาใส่เจธาเอาใส่ธาตุหรือใส่เจดีย์อยู่ อันนี้เฮ็ดกำแพงวัดก็เลยเอาใส่กำแพงวัดบัด
ขอคำมาเพิ่นสักคนนะ นั่งลง นั่งนั่งนั่ง
อืม
พนมมือขึ้น กันว่าจึงยกสองข้างหน้าก็คือจังสิ
ฮะ
เออหนังแบบนั้นแหละไม่ย้ายไม่ยิงกันหนังก็นั้นหนังแบบนี้แหละ
อ่า
จังบ่เสียหัวเข้า อ่ะพร้อมหรือยัง พร้อม สาธุ
โอ้
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ อุกาสะ วันทากมบอบ ขอน้อมน้อม กงเกตเกษา มารดา ผู้เป็นบ่อเกิด เจ้าผู้เลิศ เลี้ยงลูกวังพล กำบันดล หนีไปจากโลก ลูกหลานโศก นำเจ้าบ่อไล มีใจใส่ คิดถึงคุณเจ้า พากันเต้า จัดสร้างเจดีย์ บรรจุอัฐิ ก่อกวมเอาไว้ ทำทานให้ เททอดทานหา ขอให้ดวงวิญญาณ พ่อแม่จงหู อยู่นโม พบไกพบไก รีบมาไว รับทานพุงค่า เผาตั้งหน้า ไปเกิดสวรรค์ กรรมอันใด ลูกหลานผิดพลาด ขออนุญาต พ้นจากเวรกรรม ให้ท่านนำ ค้ำชูทุกอย่าง อย่าเหินห่าง ตุ้มลูกตุ้มหลาน ทุกตน ทุกคน ขอให้ลูก ขอให้หลาน มีข้าวของเงินทอง ไหลมาเทมา ขอให้เงินคำเข้า มือละแสนสองแสน สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ขอบ่เป็น
โอ้ยอันโอ้ไหลหน้าอันย่องบ่มีผมโอ้ไปทางมือนี่นะ อ่าจบแล้วบัดนี้ไปทางพุทธ
ฮะเอากระดูก
ไปพุทธยังบ่แล้วตัวพุทธ
เอาอัฐิเขาเรียบร้อยแล้วแล้วไปเอาธงขึ้นก่อน
เอาดอกไม้คู่หนึ่งเทียนคู่หนึ่งนะฮันมาดู ในเสืออันน่ะ
หยัง
อันลุ่มพุทธน่ะ
พูน
เออ
ไป เออ เอามาลงลูกหลาน
ลงกัน ลงเลยกันเงินเหรียญ
อ่าอ่าเอาลงนี่
แม่ได้แล้วเงินมาลงแม่ได้
ข้าจะสุดเด้อพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิสัตว์ยักษ์มือนี้ ผู้ข้าจะปักตุง แจกพ่อใหญ่อ้าวแม่นบ่ ดอกไม้อ้าวดอกไม้ อย่าให้ผู้จัก อีหยังเด่นว่าก็โพสต์รถแล้วสั่งว่าบ่เฮาโพสต์ผมได้โพสต์ไหมขึ้น
นึกว่าพันแล้วใช่หรอ
โอ้แล้วแล้วไป เอามาใช่
หดหดตั้งใจกันเรื่องเป็นบ่ครับ
น้อยโพดมันก็ได้ เอาหดบ้านนี่หดหด
หดหดหดตั้งใจกันเรื่อง
เออเอามือลูบน้ำเด้อ
มือลู
บ่เฮาหุดลงได้เอาขึ้น
เอาขึ้นเทิงนี่ละตัวเพิ่นจะได้ขึ้นสวรรค์แล้วนี่
ลูกเป็นเงา
สวรรค์แล้วนี่ตัวนี้ละ
วันตัดฟ้าเป็นเทวดาเทวดา
เออ นี่ละไปใครหลอกเพิ่นไปเห็นอัน แม่แม่ออกเพิ่นหรอ
เห็นกันแล้วเห็นกันแล้วที่รถมานำกันอีก
เออเมื่อคืนเพิ่นมาเบิ่งหนังพุ่นวะ
เร็ว
เมื่อคืนมาเบิ่งหนังนำแม่นบ่
เร็ว
เบิ่งหนังนำกัน
เบิ่งหนังนำกันเมื่อคืน
มามาจับในทางนี้เนี่ย
เออมาจับทางพี่บ่ เออ
ขึ้นเป็นน้ำนั่นไหม
ให้ขึ้นได้แม่นติ
ขวดก็ได้เฮ้ย ขวดรถ
อยู่มาจับได้อยู่บ่
ได้ได้เบิด เออจับ
อ้าวพ่ออ้าวดีดวงกันไว้ดอกไม้เนาะ
<laughs>
มีความสุขความเจริญลูกหลานให้มีข้าวของเงินทองได้เงินไหลมาเทมาเด้อให้ลูกให้หลานอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเอาแล้วเราได้เจ้าบ้านนี้แล้วตัวบัวดีแล้วไปทุกไปผ่านที่มันพูด
อืม
ว่าบ่
เดี๋ยว
เทลงเพื่อนน้ำมันลงเหมือน หม่อมเทลงเพื่อน เดี๋ยวขวดเป้าเทลงเลย
ป๋าขึ้นตัวหลวงสันฟ้าเด้อป๋าเด้อผู้นั้นเป็นพลทหาร รักษาอยู่พุ่น
อ่า
รักษาพระองค์มันเรื่องพุ่นละ
เอาเอาขึ้นยกขึ้นวัน ยกขึ้น ฟ้าแล้วยกขึ้นเอาไปขึ้น พุ่นไปแล้วพุ่นไปแล้วไปแล้ว
อย่าทมเลยอย่าทมเลยปล่อยเลย
ไปเลยไปไปทางไหนก็ย่ามันแล้วแล้วเอาขึ้นเลย ไปบ้านนี่แล้วเก็บเจียม
มาใบเศร้าอยู่หัน <laughs> วันนี้อ้าวเราใส่ว่าเป็นดอกใบเศร้า <laughs> นะ แล้วแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นเรียบร้อยแล้วนี่หยัง แบ่งเศร้าวะ ฮะ แต่ยังขนมไม่มีหยัง ไปให้สมุน
เอาจะให้
อ๋อสิ ขนมเลย
สูบดิ
เอาไปสูบ
เออเอาไปก่อนแม่เอา
ปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดการเป็นนิจ
อ่า
จิตสถิตมันใน
จบ
ธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุข
อ่ะสำหรับคลิปนี้ จบพี่น้องพระอาจารย์ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ใครมักใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่พี่น้องคลิปเอาอัฐิพ่อใหญ่อ้าวเขา เจดีย์ อะไร
เขาเศร้าได้ ห้าร้อย
อืม